ตัวบาส เอ็น บี เอ เกมเลเกอร์ที่สนามของเลเกอร์เจอกับซิกเซอร์ราคาประมาณ สามหมื่น บาท section หนึ่งร้อยสิบเก้า row สิบเอ็ด พิเศษมากแค่ไหนเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินลงมาค่ะ นี่คือ row ของเรานะคะ row ที่ สิบเอ็ด ซี สาม และอยากจะให้ดูความใกล้กับสนาม นี่ ลงไปอีกนิดเดียว โอ้โห นี่ค่ะ こんにちは เอดีเอดีเอดี เอดี เลบรอนอารมณ์ดีแบบนี้น่าจะชนะนะคะเนี่ย นี่ ที่เดียวในประเทศไทยกับทัวร์ดูบาส เอ็น บี เอ สดๆ ในสนามเปิดให้เพื่อนๆจองกันแล้วนะคะ Absolute West ค่ะซานฟราน แอล เอ วันที่ สิบสามถึงยี่สิบ มีนาคม Absolute East Boston Philadelphia New York วันที่ สามถึงสิบ เมษายน สนใจทริปไหนสอบถามใน Inbox ได้เลยค่ะ เซล่า